สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PowerPoint Boy นะครับ ก็วันนี้ผมอยากจะมาแชร์แล้วกันนะครับ หรือมาตอบคำถามเนาะจากตัววิดีโอที่ผมมีสอนทำตัว Organize Chart ไปนะครับ ตัว Organization Chart เนี่ยมีหลายท่านนะครับ ก็มาหลังไมค์ถามผมเนาะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Facebook หรือทาง ไลน์ แอดด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นหัวข้อที่หลายคนต้องเอาไปใช้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแชร์แล้วกันตอบคำถามว่าเออถ้ามีปัญหาแบบนี้มันพอจะแก้ปัญหาหรือทำยังไงได้บ้างนะครับเนาะก็เดี๋ยวพามาดูกันเลยนะครับเนาะโอเค ก็เคสนี้เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นผมขอ ลองสมมติตัวอย่างขึ้นมาหนึ่งอันนะครับเนาะเนี่ยก็จะเป็นจากองค์กรองค์กรหนึ่งนะครับ ก็จะมี ซี อี โอ มี ลำดับลดลงมา แล้วก็มีลำดับทีมย่อยลงมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะก็อธิบายคร่าวๆก็คือมี ซี อี โอ แล้วก็มีสามคนนี้นะครับรองลงมาเนาะแล้วก็คนนี้นะครับก็จะมีลูกทีมเขาอีกสามคนนี้นะครับแล้วก็โดยคนนี้จะมีลูกทีมอีกสองคนด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวคนนี้นะครับเนี่ย senior senior copywriter ก็จะมีลูกทีมย่อยลงมาลำดับแบบนี้เป็นเส้นตรงนะครับอ่ะ สมมติประมาณนี้นะครับมีทั้งชื่อรูปแล้วก็ตำแหน่งจะทำยังไงได้บ้างนะครับหรือปัญหาเวลาเจอเนาะ โอเคเริ่มต้นเลยนะครับก็อันนี้ผม Copy ชื่อนะครับและขอเว้นวรรคตามด้วยตำแหน่งเข้ามาแล้วถ้าใครอยากเอาตำแหน่งยัดเข้าไปด้วยเนี่ยให้ทำแบบนี้เนาะคือมีชื่อนามสกุลแล้วก็เว้นวรรคตำแหน่งต่ออย่างนี้ไปเลยยาวๆไปแบบนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปแต่งกันอีกทีข้างใน ผมก็เอาชื่อเข้ามาอย่างนี้นะครับเนาะอันนี้เกิดจากการสร้าง text box ขึ้นมานะครับทีนี้ถัดมาเนี่ยก็ให้เรามาใส่ตัว bullet point ถูกไหมครับปึ้งกดเข้าไปเนาะเนี่ย bullet point มันก็จะเข้ามานะครับทีนี้ปัญหาที่มีบางท่านถามเข้ามานะครับก็คือ เอ่อบางทีกดจะกดตรงนี้ครับแล้วจะมากดเนี่ยไอตัว increase list level เนี่ยครับเนาะการกดเนี่ยคือการลดลำดับเขาลงมาใช่ไหมครับเห็นว่าเป็นลูกทีมย่อยลงมาเนี่ยบางคนกดไม่ได้นะครับเนาะก็ประเด็นแรกครับผมแนะนำเนาะประเด็นแรกคือให้เราเนี่ยคือคือปัญหาเนี่ยมันเกิดจากนี้ครับบางทีเนี่ย เราไปกดตรงนี้คือปกติเราเปิด PowerPoint มาเนี่ยมันจะเป็นกล่องนี้เลยเนาะเราไปพิมพ์ใส่กล่องนี้เลย นะครับแล้วไปกดใส่ bullet point แล้วบางทีมันจะกดไม่ได้นะครับยิ่งบางคนใช้ template องค์กรเนี่ยมันมีประเด็นนี้เกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นผม คือให้กดสร้าง text box ใหม่ขึ้นมาหนึ่งอันแล้วลองทำดูนะครับว่ามันได้หรือไม่ได้เนาะเพราะบางทีมันติดกับเงื่อนไขของ template ด้วยนะครับหรือถ้าไม่ได้นะสมมติทำยังไงก็กดไอ้ตัวเนี้ยกดไม่ได้นะครับใช้ tab เอาเนี่ยผมกด tab เนี่ยที่คีย์บอร์ดนี่แหละ มีค่าเท่ากันแสดงว่าความเป็นจริงแล้วใครอยากได้เร็วๆเนี่ยกด tab เอาก็ได้นะไม่ต้องกด increase level ก็ได้กด tab เอานะครับเนาะอ่ะ อันนี้คือปัญหาที่มีบางท่านเจอนะครับทีนี้ปัญหาที่ใหญ่ๆที่หลายคนเจอคือมันจะเป็นเรื่อง condition ว่าเนี่ยเฮ้ย เราอยากได้องค์กรเป็นแบบนี้บางทีอยากได้แนวตั้งอยากได้แนวนอนจะสลับฝั่งได้ไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนาะแล้วก็มันจะมีวิธีสุดท้ายคือถ้าสุดท้ายมันไม่ไม่โดนใจสักทีเนี่ยเดี๋ยวเรากด convert เป็น shape แล้วไปเรียงเองนะครับอ่ะ มาดูการของผมเริ่มต้นนะของผมมี ซี อี โอ เนาะแล้วก็จะมีลูกทีมสามคนเนาะใช่ไหมครับก็จะเป็นสามคนติดกันตรงนี้นะผมก็จะกด increase level เนาะอ่ะมีแท็บด้วยก็ได้กดแท็บด้วยก็ได้นะครับมีค่าเท่ากันเนาะอ่ะ สามคนนี้นะครับขึ้นกับ ซี อี โอ คนแรกใช่ไหมครับจากนั้นนะมาดูกันคนนี้อ่ะคนนี้ก่อนก็ได้คนนี้นะ เนี่ยครับอเล็กซานดราเขาจะมีลูกทีมสามคนใช่ไหมก็อเล็กซานดราอยู่บนสุดเนาะมีใครบ้างครับมีริชาร์ด หมายความว่าผมต้องเอาริชาร์ดเนี่ย ไปไว้นะครับใต้เขาก็อันนี้ผมกด Ctrl X นะครับหรือการ cut นะลบทิ้งใช่ไหมครับผมก็ไป Enter นะครับใต้อเล็กซานดราแล้วกดแท็บวางริชาร์ดเข้าไปนะ ใต้อเล็กซานดรามีใครบ้างมีริชาร์ดนะครับ มีนะครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยโอ้ไม่ขอไม่อ่านชื่อแล้วกันนะครับนะอ่ะมีคนที่สองคนนี้นะครับนี่จริงๆต่อกันเลยสามคนนะครับมีคนนี้ด้วยนะก็คือสองคนนี้ ต้องไปอยู่กับริชาร์ดนี่ผมกด Ctrl X นะครับตัดนี่ เนี่ยถ้าไม่ได้ก็แท็บเข้าไปใหม่แท็บเข้าไปใหม่แท็บแท็บนะนี่คือสามคนนี้ตำแหน่งเท่ากันอยู่ใต้อเล็กซานดราซึ่งอเล็กซานดราขึ้นกับ ซี อี โอ นะครับอ่ะ ได้แล้ว จากนั้นนะครับใต้ของคนที่ชื่อเนี่ยคนนี้นะครับจะมีลูกน้องอีกสองคนนะคือเนี่ยอิซาเบลนะครับอิซาเบลเนาะเนี่ยกับ มาเลเซียใช่ไหมครับอ่าสองคนนี้ใช่ไหมครับก็ผมก็จะไปก๊อปสองคนนี้มานะนี่คือเขาคือสองคนนี้เขาต้องอยู่ใต้คนกลางนี่คนนี้ enter tab วางเข้าไป นะแท็บแท็บปึ๊บปึ๊บอ่ะเข้าไปอีกเขาอยู่อยู่ใต้คนนี้นะครับโอเคได้แล้ว จากนั้นสองคนนี้ขึ้นตรงกับคนนี้นะครับขึ้นตรงกับคนนี้ก็แท็บ นี่ก็แท็บเห็นไหมครับแท็บอีกรอบคือ คนนี้นี่เซบาสเตียนเนี่ยเป็นลูกน้องเนี่ยคนชื่ออากาตานะครับอากาตาเนาะคนนี้ โดยเซบาสเตียนเนี่ยมีลูกน้องชื่อ โซเซียคนนี้เห็นไหมครับมันก็จะลดหลั่นลงมานะแต่อากาตาเนี่ยยังคงยศเท่าเนี่ยก็คือขึ้นตรงกับ ซี อี โอ เห็นไหมครับ ซี อี โอ คนนี้เนาะอ่าเห็นไหมมันก็จะงงๆตอนแท็บหน่อยเนาะดังนั้นตอนทำอะครับก็ทำอย่างนี้ให้เรียบร้อยนะครับให้มันเรียบร้อยเลยนะพอเราทำเสร็จใช่ไหมครับ ก็ไปที่หน้า Home ก็ได้นะตรงนี้แหละมันจะเขียนว่า convert to smart art กดลงมานะครับจริงๆนะครับแนะนำผมนะถ้าอยากเลือกหลายแบบให้กด more smart art อีกรอบหนึ่ง นะครับแล้วตรงนี้เราจะเลือกเป็นตัว hierarchy ตรงนี้นะครับเนี่ย ทั้งหมดนี้คือทำ organize chart ได้หมดนะก็ลองกดดูครับเออเป็นแบบแรกเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับแบบที่สองจะแบบนี้แบบนี้เนาะถ้ามีรูปก็ลองดูครับสมมติอยากได้เป็นวงกลมหรือเปล่าก็กดแบบนี้ดูลองกดโอเคดูครับปึ๊บเข้าไปนะอ่าเห็นไหม ของผมเนี่ยมันก็จะได้มาแล้วเนาะว่า ซี อี โอ ใช่ไหมครับแล้วก็มีอีกสามคนใช่ไหมแล้วก็อันเนี้ยคนนี้อเล็กซานดรามีลูกน้องสามคนคนกลางมีลูกน้องอีกสองคนแล้วก็ คนขวามีลูกน้องเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะคือมันเหมือนที่ผมวาดเอาไว้นี่แหละ นะดังนั้น จริงๆก่อนทำผมว่าถ้ามันเรียงๆแบบนี้มันก็ดูง่ายดีนะนี่ผมก็เรียงแบบเรียงสดเลยเนี่ยครับคือเอากล่องกล่องอะไรรูปๆเนี่ยมาวางนะครับเนี่ยมาวางให้มันอยู่ข้างๆสไลด์แบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะ ทีนี้มาดูมาดูตรงนี้กันก่อนนะครับสมมติเราได้ตรงนี้แล้วใช่ไหมมันจะมีประเด็นแรกก็คือบางทีอยากสลับฝั่งซ้ายขวาบอกเฮ้ยเนี่ยอยากเอาสามคนนี้ไปอยู่ฝั่งนึงทำได้ไหมนะ ตรงนี้เวลาจะเซตนะครับก็ เรากดเข้ามาก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มาที่ Smart Art Design นะ คือคือเอางี้ก่อนถ้าใครอยากเปลี่ยนรูปแบบนะครับก็เข้ามาที่ เอ่อผมอยากแนะนำเข้ามาที่ format อ่ะเข้ามาที่ Smart Design ถูกแล้วครับแล้วกดตรงนี้นะ คือเข้ามาที่ Smart Art Design นะครับแล้วก็กดลงมา drop down เนี่ยเรามากด more layout ได้หรือจริงๆเนี่ยเลือกตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อ เปลี่ยน layout คือบางทีอยากได้แบบเนี้ยเนี่ยอย่างนี้นี่เห็นไหมครับอย่างนี้นะหรือมีคนอยากได้แบบนี้หรืออยากได้แบบนี้คือมันมีหลายแบบให้ลองกดเนี่ยเห็นไหมครับถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นแนวตั้งเนาะเนี่ยเนี่ยลองดูนะ เห็นไหมชื่อคนอ่ะไอไอสองคนนี้มันลงเป็นแนวตั้งคือบางคนเนี่ยสมมตินะสมมตินะครับสองคนนี้ข้างล่างสุดเนี่ยมีเป็นสิบคนเนี่ยบางทีเราทำแนวตั้งมันยาวใช่ไหมครับอยากได้แนวนอน เราอาจจะต้องมาเลือกเนี่ยไอ้พวกอย่างอื่นแทนเนี่ยครับแบบอย่างอื่นอย่างเช่นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันจะเป็นแนวนอนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้เป็นแนวตั้งเนี่ยแต่อย่างเงี้ยเป็นแนวนอนคือมันไม่เหมือนกันต้องมาลองเปลี่ยนเปลี่ยนอย่างนี้ดูนะครับลองเล่นๆดูเนี่ยเป็นแบบนี้ไหมอ่าบางคนอยากได้เป็นแบบเป็นแบบเหมือนเป็นเขาเรียกอะไร mind map ชี้ออกไปอะไรเงี้ยครับก็ ก็ลองดูอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยมี ซี อี โอ เห็นไหมครับ ซี อี โอ แล้วก็ไล่ไปเนาะคือคือมันมาลองเล่นได้นะครับคือต้องบอกว่ามันไม่ได้มีแค่อันเดียวตามที่ผมสอนนะลองมากดไล่ๆนี้ดูอ่ะ ดังนั้นเนี่ย step แรกอยากให้มันแผนผังมันไล่แบบตามตามใจเราลองมาเล่นในนี้นะคือพอกด Smart Art ครั้งแรกเสร็จปุ๊บลองกด Smart Art Design แล้วมันจะ More Layout ก็ได้ครับหลักๆเนี่ยเราใช้ตัว Hierarchy นะจำง่ายๆแล้วเลือกอยู่วนอยู่ในนี้นะครับลองสลับไปสลับมาดูอ่ะ ของผม ผมอยากได้แบบนี้นะผมอยากได้ใส่รูปเข้าไปโอเคปุ๊บ ทีนี้พอเราอยู่ตรงนี้นะครับให้มาดูฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายนี่มันจะเป็นเมนูที่เอาไว้สำหรับเขาเรียกกลับไปกลับมาของตัวแผนผังนะครับสมมติแบบนี้ผมกดตัว Right to Left นะก็คือเห็นไหมครับตัวแผนผังเนี่ยมันจะสลับด้านกันเห็นไหมมันเหมือนเป็น mirror ครับคือตอนแรกไอ้สามคนนี้มันอยู่ฝั่งขวานะเฮ้ยเราบอกไม่เอาแล้วเลยเอาคนนี้ไปไว้ฝั่งซ้ายสุดก็กดตรงนี้ครับเนี่ยมันก็กลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับ รวมไปถึงถ้าเกิดเราต้องบอกว่าสมมติผมว่าเฮ้ยเนี่ยผมทำไปแล้วแล้วเฮ้ยมันผิดผิดตรงที่ว่าจริงๆคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยผู้หญิงผู้หญิงคนเนี้ย โซเซียเนี่ยคนเนี้ยมันต้องยศเท่ากับคนนี้ผมสมมตินะเนี่ยต้องยศเท่ากับคนนี้ใช่ไหมครับเราสามารถมากดเนี่ยตัว ตัวเขาเรียกว่าชื่อคนนี้ครับนะทีนี้ให้แนะนำเนี่ยต้องกดที่ที่ตัว ตัวเชฟที่เป็นรูปคนตรงนี้นะครับแล้วมันจะสามารถดันขึ้นไปได้เนาะ เนี่ย อ่าเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะเนี่ยเรากดชื่อคนก็ได้ครับนะหรือจริงๆกดชื่อคนก็ได้ครับเนาะกดชื่อคนนะ กดชื่อคนแล้วเนี่ยสมมติเราบอกเฮ้ยเนี่ยตำแหน่งเขาต้องเท่ากันให้เรามองเนี่ยกดที่ Smart Art Design แล้วมาทางซ้ายแล้วกดคำว่า Promote พอกด Promote เนี่ยครับตำแหน่งเขาจะขึ้นไปเท่ากัน เห็นไหมครับเนี่ยตำแหน่งเขาจะขึ้นไปเท่ากันถ้าเกิดบอกเฮ้ยถูกแล้วก็กด demote demote คือปรับตำแหน่งลงก็คือเป็นลูกทีมของคนนี้แทนเห็นไหมครับเนี่ยเนาะ สมมติเฮ้ยไม่ใช่จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อสมมติบอกว่า คนเนี้ยนะครับสมมตินะคนเนี้ยจริงๆต้องตำแหน่งขึ้นไปข้างบนอีกคนหนึ่งนะกดที่ชื่อเนี่ยแล้วก็เนี่ย move up ก็ได้ครับเนี่ย move up คือ move up move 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 down เนี่ยมันมันไว้สลับตำแหน่งกันแต่เป็นว่าถ้าจะเรียก step ตัวตำแหน่งเลยครับให้เป็น promote กับ demote เนี่ยขึ้นไปแหละลงมานะครับ ส่วน move up move down เนี่ยมันเป็นการเลื่อนครับสมมติเราบอกเฮ้ยไม่เอาคนนี้ไม่เอาอยู่ตรงไม่ไม่เอาอยู่ตรงกลางแล้วขอให้มันเลื่อนขึ้นไปคนหนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับมันไปอยู่มันไปอยู่ซ้ายสุดแทนแล้วถ้าเกิดเรากด down down เนี่ยไปอยู่ขวาสุดเลยคือมันก็จะเป็นการจัดเรียงเหมือนเป็นรูปแบบแผนผังเอออยากอยู่ซ้ายอยู่ขวาอะไรประมาณนี้ครับลองเล่นดูนะ ทวนอย่างนี้แล้วกันครับถ้าเป็น move up move down คือการเลื่อนในเลเวลเดียวกันเลื่อนไปเลื่อนมาชั้นคนที่หนึ่งคนสองที่สามแต่ถ้าเกิดเป็น demote promote เนี่ยคือ up ขึ้นไปเลยตำแหน่งลงตำแหน่งล่างอะไรเงี้ยนะครับส่วนการ add shape เนี่ยลองเล่นดูนะครับสมมติตรงเนี้ยคนเนี้ยมีมีมีอยู่สามคนเรากด add เข้าไปปุ๊บ นะครับเนี่ยมันจะมี shape โผล่ขึ้นมาเนาะเมื่อกี้ผมไปกดคนไหนอยู่นะ อ่าผมไปกดคนนี้ใช่ไหมครับเนาะอ่าพอกด add shape ปุ๊บอ่ะมันไปโผล่ข้างล่างให้เอาเป็นว่าตรงนี้ครับมันอาจจะต้องลองเล่นดูเนาะสมมติตรงนี้จริงๆผมอยากเพิ่มใช่ไหมผมก็แค่กด โปรโมทขึ้นไปเห็นไหมครับอ่าอะไรแบบนี้มันก็พิมพ์เข้าไปใหม่เนาะ ก็ลองเล่นดูแล้วกันหลักๆผมคิดว่าถ้าจะใช้เนาะมันน่าจะเป็น พวก move up move down เนี่ยแหละครับคือปรับจะไม่ไง move up move down ในตำแหน่งเดียวกันนะครับส่วนโปรโมทเนี่ยคือขึ้นตำแหน่งลงตำแหน่งไปเลยเนาะใครอยากปรับซ้ายขวากดตรงนี้เลยนะเนี่ยสลับไปสลับมานะครับ ทีนี้นะครับสุดท้ายเลยนะทำยังไงตรงนี้มันก็ไม่โดนใจเรานะครับจริงๆผมคิดว่ากดตรงนี้มันจะได้เยอะมากแล้วนะนะครับแต่ถ้ายังไม่โดนใจนะครับให้เรามากดตรงนี้นะ แล้วเรามากด convert นะครับ to shape นะการกด convert to shape หมายความว่าเหมือนจะเหมือนเราจะแตกมันเป็น shape เลยคือกดนี้ปุ๊บนะครับ อันเนี้ยเราสามารถนะครับ ungroup เขาแบบนี้นี่ผมกดเมื่อกี้ผมกด convert to shape แล้วนะเอาช้าๆนะครับผมกดตัว Smart Art เนี่ยกด convert อยู่ขวาสุด convert to shape ปุ๊บ เราสามารถคลิกขวานะครับกด ungroup นะครับเนี่ย เขาจะถูกแยกออกเป็นคนๆเลยคือหมายความว่าเราต้องมา edit manual เองด้วยมือนะครับ ด้วยมือทันทีนะครับเนี่ยต้องทำเองเพิ่มเองเส้นก็ต้องเพิ่มเองนะครับเนี่ยเส้นก็ต้องแบบลากเส้นเพิ่มเองสมมติเนี่ยจะเพิ่มตรงนี้ก็เนี่ยลากไปอะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมผมให้เช็คอย่างนี้สมมติเราถึงขั้นต้องทำขั้นนี้นะซึ่งความเป็นจริงผมคิดว่าไอ้เครื่องมือเมื่อกี้ move up move down ดี promote เนี่ยมันมันเพียงพอระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้ามันไม่ได้นะครับ ต้องมาทำเองเป็นแบบนี้ อีกเครื่องมือที่จะช่วยในการจัดเรียงได้นะครับ สมมตินะผมผมบอกว่าผมเพิ่มคนนี้นะผมยกตัวอย่างให้ ผมเพิ่มคนนี้มานะครับ เพิ่มขึ้นมาเองนะ แล้วผมบอกว่าเอ้ยเนี่ยบางทีผมเอาเมาส์มานั่งเล็งเนี่ยกลัวบรรทัดไม่ตรงนะครับ วิธีนะครับให้เราเนี่ยรวบแบบนี้ได้นะเขาเรียกทำเป็นบรรทัดบรรทัดไปเนี่ย สมมติสี่คนนี้เนี่ยใช่ไหมครับ เราสามารถใช้เครื่องมือในการจัดเรียงให้เป็นระนาบได้เนาะถ้าใครเคยดูchannel ผมเนี่ยก็คือเครื่องมือตัว Align ถูกไหมครับ ให้มาที่ Home เนาะกด Arrange Align นะครับเนี่ยมันจะมีคำว่า Center กับ Middle หลักๆใช้ สอง อย่างครับ ไม่ Center กับ Middle Middle เนี่ยมันเป็นแกนแนวนอนนะครับ Center เป็นแนวตั้ง อย่างเนี้ยที่ผมกดเป็นแนวนอนก็ลองกด Middle นะครับปุ๊บเห็นไหมเนี่ยมันจะตรงกันเรียบร้อยนะครับ เราก็เอามาเล็งอีกทีหนึ่งเนาะสมมติเราบอกเฮ้ยไอตัวคนเนี้ยเนี่ยคนเนี้ยกับคนเนี้ยต้องตรงกันใช่ไหมครับ เราก็กดสองคนนี้นี่สองคนนี้นะ สองคนนี้แต่วิธีกดนะครับ มันต้องกดทีละอันเนาะกดวงกลมก่อนนะครับแนะนำผมกดวงกลมก่อนเราก็กด arrange align center อ่าเห็นไหมตรงแล้วแบบนี้แล้วค่อยรายชื่อเนี่ยมาตรงกันอีกก็ได้อะไรเงี้ยครับ ก็ ตรงนี้แหละเนาะเป็น เป็นวิธีการเซตได้นะครับ ถึงขั้นต้อง manual นะแต่ปกติผมคิดว่าถ้ามันอยู่ใน Smart Art เนี่ยครับ กดตรงนี้แหละ Promote Demote Move Up เนี่ยเพียงพอแล้วอ่ะทีนี้นิดนึง ถ้าใครอยากใส่รูปนะครับเนี่ยบางตัวอย่างมีรูปให้ใส่เนาะเราสามารถกด browse รูปเข้ามาได้นะครับ อันนี้รูปพวกนี้ผมไปเซฟไว้ในเครื่องผมหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะ ก็คือเรากดที่เครื่องหมายรูปเนี่ย มันจะให้ไป browse ขึ้นมาเลยก็ from file ใช่ไหมครับ ของผมเนี่ยเซฟอยู่ในตัว ตัวโฟลเดอร์ โฟลเดอร์นี้แหละอ่ะอยู่ใน Organize ใช่ไหมครับเนี่ยผมเซฟไว้แล้วนะ ก็ ซี โอ double click เข้ามานะครับ คือถ้าเกิดเราเลือกไอ้ตัวที่มันเป็นเขาเรียกว่า ที่มัน pattern รูปมาแล้วครับ มันง่ายไหมครับเนี่ยมัน crop อะไรเข้ามาสวยงามเลยเนี่ยผมกดเนี่ยอเล็กซานดราใช่ไหมผมเซฟไว้เป็นตัว ซี เอ็ม ซึ่งจะเป็น ซี เอ็ม หนึ่ง นะครับอ่ะคนเนี้ยเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเนี่ยเนาะมันก็ทำให้ รูปเนี่ยมันเข้ามาเลยนะอ่ะผมให้ดูตัวอย่างก่อนเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็เข้ามาแล้ว พอเรากดใส่รูปเข้ามาแล้วเนี่ยต่อให้เรามาเนี่ยครับกด move up move down นะครับเนี่ยสมมติเลื่อนตำแหน่งนะเนี่ยเลื่อนตำแหน่งนะครับ เห็นไหมนี่นี่มันสลับไปอยู่คนคนที่สามเลยนะครับ มันก็มันก็ไปทั้งหมดเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือข้อดีของการทำ Smart Art เนาะมันก็ลิงก์กันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเนาะก็หวังว่าน่าจะตอบคำถามที่หลาย ๆ ท่านถามมาหลังไมค์ผมนะหลักๆผมคิดว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องแผนผังมันไม่ได้ตามที่เราอยากได้นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้น่าจะตอบโจทย์นะแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าติดปัญหาอะไรก็ทักมาถามกันได้เนาะหลังๆมันน่าต้องลองไป edit เล่นดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามตัวอย่างต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ